โอ้เขามาเยอะมาเยอะ ตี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 โอ้ เข้ามาหน่อยขอแลกเลือดหน่อยครับผมขอแลกเลือดหน่อยขอแลกเลือดหน่อยตึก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  ตึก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  ตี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  ฮีโร่ฮีโร่ หวัดดีโอเมนโอเมนโอเมนไปไหนเพื่อนโอเมนโอเมนดูดเลือดหน่อย ขอดูดเลือดหน่อยสัก โอ้ไม่ได้คิวเลย พบกับพี่อีกแล้วนะฮะสมัยนะครับผมกับเกม ROV นะฮะวันนี้เรามาเล่นฮีโร่ตัวใหม่นะครับSinestrea นะฮะลงแรงนะครับคอน25 20จะทำให้ผมตีแรงฮะ จะทำให้ผมตีแรงผมจะใช้ skill หนึ่งดูดเลือดกันตีธรรมดาดูดเลือดกันนะคุณ
We are
ตี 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 ปัก
Blood. It's boiling.
ตี หายครับผม ยังไม่ได้คิวสักตัวเลยได้แต่ติด ปัก เมตแตกครับ เมตเราแตกเมตเราแตก
Want to come with me?
กำลังไปข้างบนนะข้างบนระวังนะ จุบจุบ ผมเห็นนาคอสตรงนี้ จุบ
Now we are
โอ้เขามาเยอะมาเยอะ ตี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 โอ้แตก ชุบโอ้ ตามันดีทุกคน นั่นแน่วิลล่าผมเห็นนะผมเห็นนะ เห็นนะคุณวิลล่า ถอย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 
Enemy onslaught.
โจโบ
Tower has been destroyed.
Now
ป้อมบอลแตก
we are bloodbound.
ตีตีตี ตี
It's boiling.
โอเค ตี ตุ่ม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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Boiling.
คีล่าไปไหนวะเอ้ยเมดไปไหนวะ เมดมันอะ
I'm the only one left.
กำลังไป
Just me.
ใจเย็นเพ่
An enemy has been defeated.
ใจเย็นนะเพ่ โอ้โดดไปข้ามดินนี่ เกินไป ตบ ตบ
Now
ตบ
we are bloodbound.
มาทำมามา ทำมาทำมา
Boiling.
แคลรี่ทำไมมันจะชอบขโมยคลิปจังวะ เป็นโรคปะเนี่ย ชุบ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  วิ่ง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 เกือบตายฮะ ขอเข้ามาหน่อยขอแลกเลือดหน่อยครับผมขอแลกเลือดหน่อยขอแลกเลือดหน่อย ขอแลกเลือดหน่อยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเรียบร้อย
Ally has been defeated.
สวัสดีนะคอสเพื่อนผมเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้สัส
อยู่สองตัว What's back ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
Your team has destroyed a
โอ้สโลเน็ต อะไรเนี่ยเน็ตกระตุกหรืออะไร ชึบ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  เพื่อนบิน บินไปในป้อมเขาด้วยนะ พี่เอายังไงเนี่ยพี่เอาไง
Oh.
ตามมาตามมาตามมา เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ ปักปัก ยังเล่นไม่เก่งนะตอกเลยตัวเนี้ย จบ โอเค
I had a family once upon a time.
ชุบ Family ปัก
It's boiling.
กลาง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  ตรงนี้
Is under attack Slayer.
ระวังนะระวังนะ แม่งเอ้ยพุ่งไม่ถึง
Delicious.
โหยผมโดนเห็นแล้วทุกคน ผมเห็นนาคอสนะอยู่ตรงเนี้ย
Shut down.
ผมเห็นนาคอสนะอยู่ตรงเนี้ย
An ally has been defeated.
ปากปากปาก ปาก ไอ้เชี่ยนี่ก็ยุ่งกับกูจังเลย
Your blood is mine.
ตึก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 ดูดเลือดหน่อย
You have defeated an enemy.
เอาป้อมล่างหน่อยป้อมล่างหน่อย
Attack the enemy tower.
ขอดูดเลือดหน่อยครับผมจนแล้วตอนเนี้ย โอ้ยบอมตีผม
Your team has destroyed a tower.
I had a family once upon a time.
ปับ สตูหาย
Enemies missing.
โอ้ควยเหรอแครี่ <laughs> หัวร้อนแล้วทุกคน
Attack the Dark Slayer.
Now we are bloodbound.
ทำกันทำกัน
Retreat. Your team has destroyed a tower.
You can't say no.
โอ้ my god เอาเหรอเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
Retreat. Attack.
จะ
I had a family once upon a time.
Lost Work
Your team has destroyed a tower.
ตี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 เรียบร้อยผม
You have defeated an enemy.
เป็นกลางก่อน
An ally has been defeated.
ปับ ดักได้นะ
Keep an eye on
มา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 
I need backup. Your team has destroyed a tower.
ตึบ
Now we are bloodbound.
ขยันล่อตีนจังเลย ขยันล่อตีนจังเลย
Your blood is mine.
An enemy has been defeated.
เกือบตาย ผม ซิปได้คิว
Has been defeated.
ซิปได้คิว
Enemy has been defeated.
เฮ้ยนาคอสที่เกิดไวมาก
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Enemy นะบุคิว ตึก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 
Destroyed.
ไม่ได้คิวอีกแล้ว
Keep an eye on An enemy has been defeated.
โดดไม่ข้ามไว้
I had a family
For respawn.
once upon a time.
แบบ
Clear minions in middle lane.
ปึ๊ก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  โอ้ยกดแลกเลือดไม่ทัน โดนสตัน
An enemy has been defeated.
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ เรียบร้อย
Destroyed. You have defeated an enemy.
มาดิมาดิมาดิ
Now we are blood.
เดี๋ยว
12 นาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
ผมเห็นข้างนี้หรือเปล่า
แตก
เอ๊ะ skill เด็ดใครโดนวะเบด เมโดน ตึบ ตึบ ดอกสเลย์ใจเย็นนะพี่น้องไอ้ย buff ฟ้าหาย ใครขโมย buff ผมไป มาคอสเหรอ กำลังไป ตึกตึก ตึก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  ไม่ตายเฉย วิ่งไหมก่อนนะคอส แม่งวิ่งไหวทุกคน ตามแม่งไม่ทัน ตามมันไม่ทันหรอก
Let's move.
ตีตี
Delicious.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
วีล่าโหแรงจัด เกินไป กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Want to come with me?
ไล่ไม่ทัน ปัก หวัดดีโอเมนโอเมนโอเมนไปไหนเพื่อนโอเมนโอเมนดูดเลือดหน่อยเรียบร้อย ตึกตึก ปึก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  ปึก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 เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ตี เรียบร้อยผม
Your tower has been destroyed.
ตีบ้านมันตีบ้านมันตีบ้านมัน
An enemy has been defeated.
ไอ้ นี่ได้คิวเฉยเลย ซาท่า
Ace.
เอส
Now, we are
โอเมนกำลังจะเกิด ตึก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 
Your blood is
ปาม
Your team has destroyed a tower.
ตี แล้วขโมยคลิปทำไมวะ
I'm the only one left.
ปึกปึก
Just me.
ตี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 
An enemy has been defeated.
ขอดูดเลือดหน่อยฟักฟัก
Delicious.
An ally has been defeated.
ซิลขาดปักปัก ปัก เรียบร้อย double kill ผมได้ kill บ้างไหมเนี่ย triple kill ไม่ได้ kill เลยไอสัตว์ด่าใคร ด่าใคร ด่าใครด่าใคร เพื่อนด่าใคร ปิ้ว ยืนหลับใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย